รู้สึกคิดถึงงานนะคะแห่โคมของเราเพราะว่าทุกปีเนี่ยเราก็จะได้มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ด้วยกัน ถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้จะเริ่มผ่อนคลายโควิดเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านด้วยค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานแถลงข่าวการจัดงาน เทศกาลแห่โคมชมพระฉายสืบสายศิลป์ถิ่นหนองจับเต่า เขาชีจันทร์การเรียกน้ำย่อยก่อน เราจะมีการแสดงโขนในชุดพระรามรบทศกัณฐ์จากบ้านโขนรักไทยตอนนี้ ด้านซ้ายมือของเราน้องเที่ยว งานของเราเป้าประสงค์ในการจัดของเรานี้เนี่ยจะส่งเสริมในเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวไทยอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็เรียน สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ในในการจัดงาน แห่โคมชมพระฉายสืบสายศิลป์ถิ่นหนองจับเต่าเขาชีจันทร์ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่แปดแล้วนะคะ เราหยุดจัดไปครั้งหนึ่งเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิดนะคะ ก็อย่างที่เราทราบนะคะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มมีการผ่อนคลายบ้างแล้วนะคะ แล้วก็จังหวัดชลบุรีเราเนี่ยถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยว สี่ล้านกว่าคน ก็ต้องบอกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยถือเป็น ห่วงโซ่นะคะในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้เมื่อมีนักมีงาน เอ่อ บวงสรวง
บวงสรวงค่ะ
มีงานบวงสรวงนะคะ แล้วก็
ครองราชย์ครบ เอ่อ ห้าสิบ ปีนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ เมื่อมีพระราชดำริในการจัดสร้างนะครับ ก็ได้นำ เอ่อได้มีคณะจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นนะครับ เพื่อออกแบบนะครับ ออกแบบในการ เอ่อจัดสร้างนะครับ ซึ่งคณะกรรมการเนี่ยได้ออกแบบ พระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์นะครับ เป็น รูปที่เราเห็นอยู่ครับ คือประทับนั่งปางมารวิชัยนะครับ ซึ่ง ซึ่งมีความสูงเนี่ย <coughs> จาก หนึ่งร้อยเก้า เมตรนะครับ แล้วก็ฐานอีก ยี่สิบ เมตรนะครับ รวมเป็นความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เมตรนะครับ และความกว้างหน้าตัก เอ่อ เจ็ดสิบ เมตรนะครับ ซึ่งได้ออกแบบเสร็จแล้ว <coughs> ก็ได้นำขึ้นขอพระราชวินิจฉัยจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ท่านก็ทรง
ขึ้นมาจนถึงวันนี้นะคะ มีเรื่องราวน่าสนใจมากมาย จนถึงการจัดงานครั้งที่ แปด ในปีนี้ค่ะ สารีริกธาตุนะคะ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย ขอบคุณสื่อมวลชนนะคะ ขออนุญาตนะคะทุกท่าน นี่ค่ะ